ผู้ตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องตื่น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ เป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องกั้นจิตด้วยการเดิน การนั่งตลอดวัน ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องกั้นจิตด้วยการเดิน การนั่ง ตลอดปฐมยามแห่งราตรี ย่อมสำเร็จสีหสายาโดยข้างเบื้องขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะ ทำไว้ในใจซึ่งอุฏฐานสัญญา คือหมายใจว่าจะลุกขึ้น ตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรี พอถึงปัจฉิมยามแห่งราตรี ก็ลุกขึ้นชำระจิตให้บริสุทธิ์ จากธรรมที่เป็นเครื่องกั้นจิตด้วยการเดินการนั่ง ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แลภิกขุชื่อว่า เป็นผู้ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่